จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในทุกระดับ รัฐบาลจึงมีมาตรการเร่งด่วน มอบหมายให้ส่วนราชการของรัฐ และหน่วยงานของรัฐ เร่งดำเนินการหาวิธีป้องกัน ควบคุม แก้ไขปัญหา และยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้น สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการบ้านพอเพียง เลี้ยงชีวิต สู้โควิด-19
ครับสำหรับโครงการ หมู่บ้านพอเพียง เลี้ยงชีวิตสู้ภัยโควิด-19 นะครับ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ ได้ มีบุคคลเป้าหมายเข้าร่วมโครงการนะครับ ประกอบด้วยอกม. 194 รายนะครับ แล้วก็เกษตรกรทั่วไป 388 รายนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ 582 ราย ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ก็ได้สนับสนุนนะครับพันธุ์พืชผักนะครับ 7 ชนิดนะครับ มีทั้งมะเขือเปราะนะครับ มีกะเพรา มีมะรุมนะครับ แล้วก็ ฟ้าทะลายโจรนะครับ ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรนะครับ ซึ่ง เราได้สนับสนุนให้เกษตรกรผู้ประสบ ภัยพิบัติในเรื่อง โควิด-19 นะครับ ได้นำไปปลูกเพื่อเป็นพืชอาหาร ในครัวเรือนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองก็ได้จัดทำแปลงสาธิตนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มให้ผลผลิตนะครับ ในส่วนของมะเขือนะครับ มีทั้งมะเขือม่วง มะเขือเปราะนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกษตรกรนะครับ ก็ เริ่มให้ผลผลิตเช่นกันนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการ ที่ดีนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร ในเรื่อง พืชอาหารนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างกิจกรรมในครัวเรือนนะครับ ให้มีกิจกรรมและสร้างความอบอุ่นในครัวเรือนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราได้มีแปลงสาธิตที่อำเภอเมืองนะครับ1จุดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของพื้นที่เกษตรกรนะครับ ก็มีกระจายในพื้นที่ทั้ง 19 ตำบล 588 ครัวเรือนนะครับ หรือ 588 จุดนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็คงจะ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้ส่งเสริมให้เกษตรกร ได้มีพืชอาหารในครัวเรือนครับ ในช่วงประสบภัยโควิดนะครับผม
จากการที่ท่านอกม.ได้รับพืชผักสวนครัวจากโครงการบ้านพอเพียงต่อสู้โรคโควิดไปปลูกในครัวเรือนผลตอบรับเป็นจังไดแน่คะ
แหน่คัก <chuckles> ก็ดีขึ้น งามแล้วก็บ่ได้ค่ารถใช้จ่ายลง
ปลูกแล้วเป็นจังได
ปลูกแล้วก็
ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเป็นจังได
ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนลดลง เพราะว่าเราบ่ได้ไปซื้อข้างนอกมา เก็บกินจนเราปลูกแล้ว
ดีบ่มีอาหารหมุนเวียนในครัวเรือน
ดี มีดี
คิดว่า
ก็
สิปลูกอีกบ่พืชผักพวกนี้
ปลูกจ้า
สิต่อยอดบ่จากโครงการนี้
ต่อยอดจ้า
ต่อยอดเนาะมีอาหาร
จ้า มีอาหารเพิ่ม
ไว้บริโภคในครัวเรือนลดค่าใช้จ่ายเนาะ
จ้า
และจะนำความรู้นี้ไปขยายผลให้หมู่บ้านอื่นไหมบ้านข้างเคียงไหม
นำไปจ้า
นำไปขยายผลเนาะ
คันเดี๋ยวผลต่อจ้า
ให้หมู่บ้านอื่นลดค่าใช้จ่ายเหมือนครัวเรือนของเรา
จ้า
เนาะ
จ้า